โอ้
เออ
มาแล้วครับแต้มแรกนะโต้จัดแล้วครับผม
แต้มแรกแล้วครับ
ปลากดไซส์สวยครับ ตัวนี้ตัวสวยเลยครับน่าจะมามี โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
มาแล้วครับน้าบอยครับ โอ้
โดนแล้วครับ
ดูเลย
โดนแล้วครับ
ดูเลย
โดนของใหญ่ครับ
โอ้ยใหญ่ครับ
โดนแล้วครับ
น้าบอยครับตกไงวะไม่มีรางตัดครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับอู้
โอ้มินนี่ถ่ายรูปเดี๋ยวได้สุด
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ตัวน้อยบ่เอานะเอาไป
ใจเย็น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 
ใจใจเย็นใจเย็นครับน้าบอยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น ใส่ชัวร์บ่
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์นี่เอาเลยบ่นี่เอาเลยโต๊ะโต๊ะนี่เลย
เอาตัวตัวตัวหนีบหนีบหนีบนั่นมันให้หนีบ หนีบ
นี่เลยนี่เลย
หนีบหนีบหนีบเงี้ยงหนีบเงี้ยง นั่นแหละ
โอ
อุ้้ย ไม่สวยเลยล่ะ
โอ้ ปาดชู ว้าบ่ได้ตัวเนี้ย
ตัวสวยตัวสวย
ตัวสวย ว้าบ่ได้เลยอ่ะ
อืม เอาตรงนี้นะโอ้เล็กใหญ่น้ำหนึ่งหมดแล้ว
อะไร
เออ
เป็นไหนอะคนนี้วะ
เออเล็กใหญ่น้ำหนึ่งเหมือนเอาทำนี่นะตัวเนี้ย
โคตร ไม่ค่ะ
มันกินคือตัวใหญ่มันกินยึกยึกมันกินยัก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 เลย โอ้ใจสวยใจสวยมาเด้อขวดเนื้อใช่ไหม <laughs> ตัวใหญ่อะ ผลประกอบการครับสรุปผลงานครับผม อยู่ที่หนึ่งแต้มครับน่าจะประมาณ ใกล้ๆโลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับเซียงบอยสายล่าครับ เซียงบอยสายล่าวันนี้พาทุกท่านออกหมายตกปลากดครับ ตกปลากดช่วงบ่ายครับ ไปถึงค่ำครับ หมายนี้เป็นหมายแม่น้ำเลยครับผมอยู่จังหวัดเลยครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มไหม มีลุ้นมันๆแน่นอนครับผม ไปครับผม
มองแล้วจากสิบ สิบห้านาที สามสิบดีกว่า อืมยี่สิบสามสิบ โดนไหลห่างล้างไปเลยเหรอ อืมต้องกินจากมองแล้ว
โอ้
เออ
มาแล้วครับแต้มแรกนะโต้จัดแล้วครับผม
แต้มแรกแล้วครับ
ปลากดไซส์สวยครับ ตัวนี้ตัวสวยเลยครับน่าจะมามีสี่สามสี่ขีดน่าจะได้ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับนะบอยครับ นี่ สวยงามครับผมแต้มแรกครับ
ของแท้ครับออดออด ส่งมาแล้วครับ
งามกันเลย กำลังงามใส่นะ เข้าเข้าเข้ามือนี้นะ
เจอแล้วครับโดนแล้วครับ
มาแล้วครับนะบอยครับ โอ้ยืนเลย
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ยืนเลยยืนเลย
โดนของใหญ่ครับ
โอ้ ยโอ้ยไซส์ใหญ่ครับ
โต๊ะ
โดนแล้วครับ
นะบอยครับ
ของไงวะ
ไม่มีดังตักครับ
โดนแล้วครับ
มีแต่โอ
โดนแล้วครับอู
อุ้ย้
หมูมินนี่ถ่ายรูปเดี๋ยวด้วยสุ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ตัวน้อยบ่เอานะเอาใส่
ใจเย็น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 
จริงครับ
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็นครับนะบอยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่ายกนะครับอย่ายกใส่ชัวร์บ่
ชัวร์ชัวร์
ใส่ชัวร์เอาเลย
ตัว นีบเอาเลยบอนีบเอาเลยโต๊ะโต๊ะนีบเลย
เอาตัวตัวตัวหนีบหนีบหนีบนั่นมันให้หนีบ หนีบ
นีบเลยนีบเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนีบหนีบหนีบเงี้ยงหนีบเงี้ยง นั่นแหละ
โอ
อุ้้ย สุดสุดครับไซโลครับ
นะบอยครับนะบอยครับใสโล
ไซโลครับ
เท่
ของแท้ครับของแท้
ถ่ายรูปแม่ ถ่ายรูปแม่
ของแท้ครับ trophy เลยก็ว่าได้ครับปีนี้ ถือว่า trophy เลยครับจังใหญ่เลยครับ
ครับโอ้โห
ยอดครับน้ำเลยมีตัวครับน้ำเลยแต้มที่สามครับผม
เอามันสวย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 
เข้าตรงไหนจ๊ะ หน้ากอบ่ แต่ตัวนะมันแห้งนะ
อืมอันนี้บ่คือบ่คือฝั่งนี้บ่คือ
น้ำแห้งเนาะ ตัวปลามันบ่ค่อยอยู่ต้องไปหามองที่แบบ
อืม น้ำมันแห้ง
มองที่เป็นน้ำวนนะเนาะ
ไปหาหมองน้ำวนดีกว่า
กระเจียวอยู่เลย
นี่นี่เดี๋ยวเวิร์นนั่นบงงามบอกกันแล้ว
ยามเย็นอีกแล้วครับโอ้โหอีกหนึ่งแต้มครับ
อีกหนึ่งแต้มครับผม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วก็เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม
มาเห็นปลากระสูบขึ้นฝูงเขื่อนท้ายไหม เขื่อนภูมิพลใช่ไหม
บู๊ อย่างใหญ่
กดคังเบบี
บักคังนี่บอยบอย
อืม
ยามดึก ปรากฏครั้งครับนะนะ สวยงาม
เติม
กดหางมันแล้ว
กดเหลือง
กดเหลือง มีโต๊ะอยู่โต๊ะไปทางใต้ไปเนี่ย
เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ มันมัน
โอ้หวานเจี๊ยบพูดนะ พอมีโต๊ะแล้วบัดเนี้ย
งามด้วยนะ หมดเลย
โต๊ะงาม ใส่จริง
เป็นปลาหรือไม่อย่างละเม็ด
ปลา เนี่ยเนี่ย
ตัวพามันพาเข้าต่อเปล่า
ถูออยจี
เนี่ยจับเบิ่งไหม
เนี่ย
ห้องถูออยจี
ห้องวะ ฮะ นี่ติ โอ้เมียนนะโต๊ะ นี่
เอาปล่อยสายออก ปล่อยสายออกเราจะเอาไปจับจับมองปลายคนนะเอาเข้ามาหมอ จับลองดึงขึ้นดู เออมันพาเข้าต่อ
ห้อง
อืม
ที่แค่แบบอันรุ่นเฮานะโต๊ะ
เออ
บักอาเบเดเบเนี่ย
เอาไปดิครั้งนะ
อืม อยู่ไหม
อยู่ที่
ไอ้ใหญ่ก็
พอได้อยู่แม็ก
เออเห็นไหม มันก็มีตัวอย่างนี้
แม็ก
แห้งลงไปใต้แห้งที่ดี
เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม สวยงาม มาอีกแล้วคันน้อย เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม
เห็นเดี๋ยวว่าลูกพี่บอส
ดึงมันขึ้นมา
โอ้มันก็ขาดอีกวะ
ใส่พอได้ครับ
สวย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 
ตัว กูเฮ็ดอย่างคอนเทนต์อย่างเดียวตีเฮานะ
หลังจากมาลุมตุงหนังอยู่พักนึง
บัดนี้เริ่มแล้วบ่โต๊ะเฮาอะ เริ่มเข้าทีแล้วเด้โต๊ะลงไปอ่ะ
พี่คังพี่คัง
พี่คังน้อย
พี่คังไซจิว ให้สวยเลยล่ะ
โอ้ บาดทูว่าบ่ได้ตัวเนี้ย
ตัวสวยตัวสวยอู้
ตัวโตเอ้ย ว่าบ่ได้เลยอ่ะ
ใส่สามตัวโลนะครับ
สวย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  โอ้โห ใส่นี่ที่ต้องการ นางฟ้าชัดๆ ว้ามันแต่ปรากฏครั้งทั้งหมดนะ
กูก็สมกับอย่างซี่นี่เนาะมึงเนี่ย
เออ เดี๋ยว
โตก็จนหัวก่อน
ตามอายุ
คนนะ
อายุละกับตัวใหญ่มันเนาะ
กูว่าแล้วโต กันซิกได้ตัวใหญ่นะกูก็คุยอยู่นะ
มากเลยไม่คีบอ่ะ อืม
แล้วเป็นถ่ายโอ้โห
สำนีนะโอ้เล็กใหญ่นับหนึ่งหมดเนาะ
เด็ดวันนี้ครับ
เออ
เป็นไงคนนี้วะ
เออเล็กใหญ่นับหนึ่งเหมือนเอาสำนีนะตัวนะ
โคตรจิ๋วปรากฏขัง
มันสมกันแล้ว มันออกจากไข่ใหม่ๆนะปรากฏขังตัวนี้เนี่ย
มันอันนี้ ทีแรกว่ามันหลุดแล้วนี่ มันกินกระชากไปเลยอ่ะ
อืม
กินจ้วดไปเลยก็เลยได้สับ แรง ผมกลับมาแล้วนะครับ
อืม โอ้เทพแม็กมาอีกแล้วครับผม
เจอแต่ของใหญ่ๆนะบัดเนี้ย
อื มเทพแม็กไซส์ใหญ่ กดเลย
ของแท้
เอาเลย
อีกแล้ว
พานใหญ่ไม่คุยเยอะ
อืมแน่นอน
เดี๋ยวเลอะเทอะ
กดเลยกดเลยอืม
ไซส์สวยๆ
วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆเออเซียนแม็กนะ มันแท้ๆ
ปลามันปลามันเลาะอยู่กลางก่อนนะ
อืม
เออ
อี อืมคือเขา
มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
เจ้าอยู่เด เจ้าอยู่เด บัวเจ้าอยู่เด พูดดู โอ้ยไกลหมด
บ่
ปลาสวยๆเนาะลงนี่เนาะ
เออสบายเลย เออเจ้าก็อยู่หั่นละ
สวยงาม
อืมโอ้
โอ้ยบอกค่อยๆค่อยๆมาฟังจากแท้
คอยเด๋มันตื่นเต้นเนาะนานๆได้สับเนาะ
ตื่นเต้นห้ามเนี่ยตื่นเต้นแบบนี้ นี่บ่ตัว ตื่นเต้น
ตื่นเหมือนมึงนึงจิตมัน
ตื่น ตื่นเต้นฟุ้งขึ้นถึงค่อยบ่เอาดิ ตื่นเต้นฟุ้งขึ้นถึงนะ รอยเลือดมันก็มาเรื่อยกว่าล่ะ ว้ารอยเลือดมาเรื่อย เป็นตะปวดนะ
โอเค
ชื่อใหม่รับแล้วเหรอวะ จนได้ดิบเลี้ยเข้ามาพุ่นเหรอ หมายรับ จนได้ดิบเรียขึ้นมา
เนี่ยผลประกอบการครับสรุปผลงานครับผม ทูฟี่หนึ่งแต้มครับน่าจะประมาณ ใกล้ๆโลครับ ก็ ปลารวมก็ น่าจะประมาณสัก สองโลกว่าครับเกือบสามโลได้ ก็ถือว่าหมานครับผม มีผลงานมาฝากครับวันนี้ นี่ครับก็อย่าลืมครับก็ชอบคลิปตกปลากดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ คลิปนี้เซียงบอยสายล่าฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ